หาตัวหาร ห้าสิบสี่ หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ เก้า เราต้องการหาตัวหาร ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง ก็คือ เก้า คูณจำนวนใดจะได้ ห้าสิบสี่ โดยการท่องสูตรคูณ เก้า เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด เก้า คูณ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณ สี่ เป็น สามสิบหก เก้า คูณ ห้า เป็น สี่สิบห้า เก้า คูณ หก เป็น ห้าสิบสี่ เก้า คูณ หก เป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ หารด้วย หก เท่ากับ เก้า ในการหาตัวหาร เราจะดูว่าผลหารคูณจำนวนใด แล้วจะได้เท่ากับตัวตั้ง เราก็จะรู้ว่าตัวหารเป็นจำนวนใด